สวัสดีค่ะ วันนี้ตัวเล็กจะมามัดผมทรงโบให้ดูนะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัวเล็กเป็นคนชอบมัดผมอยู่แล้วนะคะตกแต่งทรงผมตัวเองให้มันดูน่ารักนะคะ
ชอบ เพราะว่า
ถ้าปล่อยให้มันยาวเฉยๆผมตัวเล็กมันจะกระเซาะกระเซิงค่ะมันแล้วมันร้อนด้วยค่ะ ตัวเล็กก็เลยไม่ค่อยชอบค่ะ ก็เลยต้องหาวิธีมัดให้มันสวยงามนะคะสำหรับผมตัวเองอ่ะตัวเล็กทำเป็นนะคะ แต่สำหรับผมคนอื่นอ่ะตัวเล็กทำไม่เป็นนะคะ เพราะว่าทำผมคนอื่นแล้วมันไม่สวยอะค่ะ แต่ถ้าทำผมตัวเองแล้วรู้สึกว่ามันสวยดีค่ะ ตัวเล็กก็เลยไม่ชอบมัดผมให้ใครเนาะ ชอบมัดให้แต่ตัวเองนี่แหละค่ะ ง่ายดีค่ะคือทำทรงผมไปรับลูกๆที่โรงเรียนนะคะ
นี่คือ
นี่ค่ะ แอ๊บแบ๊วดีค่ะถึงจะอายุเยอะแล้ว
ค่ะ
แต่เราก็ยังไม่อยากแก่เนาะ เราต้องหาช่องทางให้ตัวเองดูเด็กค่ะ ก็เลยมาทำทรงผมให้มันน่ารักน่ารักเนาะ
ค่ะ
มันจะได้เข้ากันเนาะ เพราะว่าทำทรงผมแอ๊บแบ๊วแอ๊บแบ๊วมันก็จะลดอายุเราลงได้นิดนึงค่ะ มันก็จะดูเด็กลงนิดนึงเนาะ ว่าไปตัวเล็กเคยไปประชุมผู้ปกครองให้น้องชายนะคะ บอกว่าเป็นพี่ของน้องนะคะ มาเป็นผู้ปกครองค่ะ
คุณครูบอกว่าเป็นพี่จริงๆหรอ หรือเป็นแฟนก็ถามตัวเล็กแบบนี้นะคะ ตัวเล็กก็เลยบอกว่าเป็นพี่จริงๆค่ะ ไม่ใช่แฟนค่ะ มาเป็นผู้ปกครองให้ด้วยค่ะ เพราะว่าอายุตัวเล็กกับน้องชายห่างกันตั้ง 15 ปีนะคะ เป็นเพราะว่าทรงผมของตัวเล็กมันลดอายุได้จริงๆค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้หน้าเราเด็กลงไปนิดนึงค่ะ พูดเยอะไปแล้ว นี่ค่ะ ทรงผมทรงโบของเราก็เสร็จไปแล้วนะคะ น่ารักดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ